สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญครับ เราออกมาเรียกร้องเพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับ เราไม่ได้ ออกมาเพื่อเจตนาที่จะทำลายประเทศของเรา เราเจตนาเพื่อจะทำให้อนาคตของประเทศมันดีขึ้น
คะแล้วก็ในคดีอะไรคะ
เราตอบไหมไม่หรอก
เอาเป็นแจมแล้วกันครับ
อ๋อวันนี้วันนี้เป็นนัดตรวจพยานหลักฐานค่ะวันนี้ก็คือเป็นนัดตรวจพยานหลักฐานแล้วก็เพื่อกำหนดวันนัดสืบพยาน ซึ่งวันนี้ก็ยังยืนยันให้การปฏิเสธเหมือนเดิมค่ะแล้วก็นัดสืบพยานกันประมาณเดือน มีนา
มีนาเลย
สองสามสี่เท่าไหร่จำมันไม่ได้
วันที่เท่าไหร่นะครับ
ลืมลืมตอนนี้คดีเยอะมากค่ะจำไม่ได้ ปีหน้าเลย หน้าวันที่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดแปดวัน
เตรียมเตรียมพยานไว้กี่ปากครับ
แปดวัน อ๋อของของอัยการในยี่สิบแปดของเราประมาณห้าปากค่ะ ค่ะประมาณนี้
เออแล้วนอกจากจำเลยอย่างคุณแอมมี่แล้วมีจำเลยท่านอื่นไหมคะในคดีนี้ คดีเดียวกัน
อ๋อที่มันจะมีจริงๆมันเป็นประเด็นจริงๆจริงๆเขาฟ้องแยกแยกเป็นสองคดีค่ะเป็นคดีของแอมมี่แล้วคดีของน้องเยาวชนอีกคนหนึ่งซึ่งอันนี้ก็คือเป็นประเด็นว่าจะต้องมารวมเป็นคดีเดียวกันหรือเปล่าตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการพิจารณาของคดีน้องเยาวชนว่า ว่าจะต้องมารวมเป็นคดีเดียวกันไหมเพราะว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงที่อายุแบบก้ำกึ่ง ที่จะขึ้นศาลยุติธรรมพอดีค่ะก็เลยก็เลยอยู่ช่วงการพิจารณาของศาลว่าจะต้องสามารถรวมคดีกันได้หรือไม่ค่ะ
เมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นี้ได้ได้ไปร่วมชุมนุมกับกับคณะราษฎรนะครับ ถ้ามีการถอนประกันจะจะ
ครับ
คิดว่ายังไงบ้าง
มีการยื่นถอนประกันใช่ไหมจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเงื่อนไขการประกันมันมีรายละเอียดอยู่เหมือนกันว่าการชุมนุมมันต้องไม่ได้ไม่ได้เป็นการอะไรนะ เกี่ยวกับสถาบันใช่ไหม
อ่า นั่นแหละเกี่ยวกับการก่อความวุ่นวายหรือว่าใดๆ
อ่า ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้วุ่นวาย
เอ๊ะแต่ว่าแต่ว่าผมไม่โดนใช่ไหมหรือว่าเขา
เขาไม่ยื่นเขาเขาเขายื่นหมดยื่นหมด
เมื่อเมื่อสักครู่เมื่อสิบโมงกลุ่มสกปสมายื่นนะคะเพื่อขอพิจารณาให้มีการถอดถอน
เขาไม่ยื่นใช่
เมื่อตอนเช้ามีมีกลุ่มหนึ่ง
การประกันตัว
เขามายื่นอยู่แล้ว
มายื่น
อ๋ออ๋อเป็นปกติครับ
เขาไม่เขามายื่นอยู่แล้ว
มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกังวลไหมว่าจะต้องถอนประกัน
ก็ ถ้าความคิดเห็นก็นั่นแหละครับสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญครับเราเราออกมาเรียกร้องเพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับเราไม่ได้ ออกมาเพื่อเจตนาที่จะทำลายประเทศของเราเราเจตนาเพื่อ จะทำให้อนาคตของประเทศมันดีขึ้น เราอยากเห็น ประเทศที่มันดีขึ้นในระบบที่อยู่ภายใต้โครงสร้างที่ดีขึ้น
ค่ะประมาณนั้น ตามนั้นเลย
ครับผมได้ได้
<laughs>
ขอบคุณครับ
อ๋อเขามายื่นถอนประกันเมื่อเช้า
ใช่ครับมีกลุ่มหนึ่ง
ค่ะเมื่อเมื่อสักครู่นี้